ใส่เสื้อผ้าก่อนลูก อุ้ย
มาพี่น้องเอื้อยอ้ายทุกคนมากินข้าวกับแพรวายามมื้อแลงครับผม กับข้าวอาหารถุงมื้อนี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันอีกแล้วจ้า เพชรบ่ได้เฮ็ดดอกจ้าเพชรซื้อ โอ้ย
ลูกเรา
แกให้แหน่ ไปก่อน ลูกเรา
อืม
ต้มจืด
นี่เด้สิยากอิหยัง เอ้า
จะว่าจักบาทนะต้มจืด
หึ คุณหมอ
จะว่าจักบาท
จะบาทมา
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
หอยดองขาดไม่ได้นะจ๊ะ
คือฝนจะตกแห่งบ่ตก
อืม บ่มีผักเด้อพี่น้อง แค่ว่าไปซื้อดอกไม้มาเอาพาลงห้าง
ขึ้นฮ้าน
โอ้เอาพาขึ้นห้าง บีบใจกับเข่าแม่ ขยำขยำ เอาไปปิดประตูนะแม่
แหนม จ้า แหนมเจ้าของเฮ็ด ทำเองกินเอง ทำเองกินเองขายเองนักเลงพอ เอาบ่มี คิดอยากหาไปกิน โอ้ย เป็นไงล่ะ เจ้าของเฮ็ดแซ่บก็ได้เจ้าไปซื้อมายังทำ อันเนี้ย
บ้าหมาหน่อยคือ นั่งกลับมาสู่ตัว
อาบน้ำให้เน่ๆพอแต่แล้ว แล้วก็มากินข้าว
ของหวาน
ทาผมให้พร้อมเด้อพี่น้อง
อุ้ยนี่นี่กินขนมซะ หมดขึ้น
เว้าพื้นเน่ๆฟัง เน่ๆเป็นคนสระผมง่าย มุดหัวเลย เพิ่นรับน้ำได้ไหมพี่น้อง สระผมง่ายมาแต่ใด เป็นคนเหงื่อออกหลาย แต่ว่าสระผมง่าย ผมยาวตกกลางหลังเลย เพียอาบเพียสระให้มั้ง ผมหนา เด็กน้อย เล่นเหงื่อหัวออกดู เราก็ต้องสระผมรักษาความสะอาดให้ลูกเด้พี่น้อง ฮะ เข้าไปปู่ย่าดมผมก็สิได้ บ่ เหม็นเนาะ
เออ
แต่ว่าเนเน่ เนเน่เป็นคนน้อยที่สิเหม็น เพราะว่าเพชรบ่ค่อยปล่อยลูกเพชรเหม็น ผู้ใดล่ะพ่อ
จักตาวะ
เด็กน้อยเหม็นก็บ่มีผู้ใดอยากหอมนั่นเนาะพี่น้อง เราสิหยุ่งปานใดก็ต้อง ลูกก็ต้องนี่ก่อน ถึงเราบ่เฮ็ดให้ป้านวล น้องบีก็เฮ็ดให้คือเก่า ถ้าเราบ่มีเวลา น้องพิมพ์หมู่น่ะ ทาแป้งให้น้องว่าซั้น น้องพิมพ์น้องไม้ เราบอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้น้องแหน่ล่ะ
ยุงยุง
พาน้องเฮ็ดโลด
พี่เดทำไมใส่กางเกงแท็กซี่อ่ะ โอ้ยผมต้องไปเป่าแห้งนะนี่ ฮะ
หนาอีหลีพี่น้องบ่ได้เว้าบ่ได้เว้า
เซ็ต
นี่เดะถึงหยองหยองแต่ว่าหนา
ไปเป่าแห้งอีกนะลูก นักร้องใต้อ่ะ วงกางเกงอ่ะเนี่ย เธอเห็นฉันเป็นมารร้าย บอก ขอนไม้กับเรือเลยลูกบื้อเทขนาด
ไหนเขาบอกว่าควายเขาคอก
เดี๋ยวแล้วเขาเขา
นี่คือคำน่ะ
เราตอกดันเพื่อนอยู่
ผู้ใหญ่ทำของย่างไป
ก็ลุงแดงจ้ะ พูดไปเอาเขาไปไหน
ทางดังใส่กันแล้ว ซ้นหมดแล้วตัว ตัวแม่ลูกอ่อนไหมพี่น้อง แค่มากินบักเขือ
อืมแหนมแหนมข่อยมักกินกับข้าวจางสิแม่ บีบบีบใส่นะข่อยขยี้ใส่เลยเด้อ
พอยี่เอายี่บอก
ฮะ
ก็ปั้นแน่นพอ
ยี่ยี่ใส่มือหยุมนะ เจ้าสอดมันสิเขา ข่อยกินผู้เดียวข่อยมือหยุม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 คลุกกับข้าวเว้ย
แซ่บดิ
แซ่บอืม ก็บ่เฮ็ดเรื่องใจอะ แต่ว่ามันอาจสิ กินนำผู้อื่นบ่ได้นะ
อืม เนี่ยกินถุงละยี่สิบบาทก็ถือ
บ้านเราก็ประมาณนี้นะ ธรรมดาตาหน่อยให้ไปแพร่ว่าไปซื้อขาหมูให้
อาหมูเพิ่นหยุดสงกรานต์
ถ้าพวกนี้ไม่ต้องซื้อมาให้ตาหน่อย ก็ได้
ตอนไหนก็บ่ค่อยกิน
อืม
แล้วถ้าแพ้เฮ็ดน่ะเรากิน
ตอนแพ้ว่าเฮ็ดตาหน่อยกินด้วยแต่ว่าถ้า ซื้อกับข้าวถุงมากให้ตาหน่อย กินอยู่แต่ว่ากิน กันตาย จ๋า
จ้า อิ่มแล้วได้เห็นเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าถ้าขาหมูอะตาหน่อยกิน พอตาหน่อยมักขาหมู
กินของหวานต่อ สิบ่อ้วนไปไส ห่าลางคนว่า เอ๊ะ มาอ้วนแท้ เขาว่า เอ้ย เป็นหยังก็ต้องมาว่าให้ผู้อื่น ก็คนกินเนาะ บ่ได้ดม อ้วนหลายแล้วห่าลางคนว่า ยอมรับอยู่ว่าอ้วนจ้ะ มันก็ต้องทำใจล่ะพี่น้อง เรามักกิน เราสิไปหุ่นสเลนดง slender มันก็บ่แม่น ก็ถามว่า อ่า รักษาหุ่นแหน่ มันรักษาบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง ในเมื่อกินอยู่จั่งซี้ ว่าแต่มีเงินใช้ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง เรื่องหุ่นก็ช่างมันเถาะ เขาเจ้าว่าราศี ราศีธนูนี่แฮ่งอ้วนแฮ่งรวย ข้อยกะไว้ว่าจักร้อยยี่สิบโล ข้อยสิรวยจักร้อยยี่สิบพันล้าน <laughs> เว้าไปซั้นล่ะพี่น้อง แพอ้วนอีหลี แพก็ยอมรับ แพบ่ได้ว่าหยัง ผู้ใดว่าแพอ้วนก็ช่าง ก็น้อมรับ เพราะว่าเราอ้วน เราจะไปเถียงเพิ่น เถียง เถียงอยู่ถ้าด่ามาอีห่าอีหยังซี้ เถียง แต่ถ้าว่าอีอ้วนน่ะยอมรับ อีอ้วน ค่ะ ฉันอ้วน ฉันกิน ฉันไม่ได้ดม เนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันก็ลดยากพี่น้อง มันต้องใช้เวลา ตอนนี้ลูกแพยังน้อยอยู่ ลูกก็บ่ได้กินนมดอกหวา แฮ่งอ้างลูก <laughs> ผัว แต่ว่าผัวมักเดะ <laughs> ผัวมักเมียอ้วนจั่งซี้ เพิ่นน่ะยิ้มพี่น้อง นั่งยิ้ม ผัวมักเมียอ้วน เพิ่นว่า โอ๊ย จับหม้องใดก็เต็มเบิด เต็มไม้เต็มมือแท้ ข้อยมัก เพิ่นว่า แต่กี้เมียจ่อยบ่ค่อยมักเดะ บ่ มัก มักเมียอ้วนบ่ บ่
ฮะ
มักข้อยอยู่บ่ ให้ข้อยลดหุ่นบ่
รถเฮ็ดหยัง
<laughs> จั่งใดก็ช่างเถาะพี่น้อง ว่าแต่ครอบครัวเราเข้าใจกัน สิอ้วนสิจ่อยสิผอมสิหยังก็ช่างมัน ว่าแต่ครอบครัวเรารักกัน พ่อแม่พี่น้องเรารักกัน มันบ่ เรื่องอ้วนมันบ่แม่นปัจจัยดอก ปัจจัยมันอยู่ที่ความเข้าใจความรัก ไปก่อนเด้อพี่น้อง
พานี่นี่เข้าบ้าน
สิพาเนเน่เข้าบ้าน เพราะว่าแพอาบน้ำให้เพิ่นแล้ว แพบ่อยากให้เพิ่นอยู่ข้างนอกโดน มื้อนี้อิหยังตอดเพิ่นบุ แมงหยังตอดเพิ่นบุ อือ ไปก่อนเด้อจ้า มื้ออื่นก็ขายของคือเก่าเด้อจ้า แต่ว่าก็ อ่า ไปหนักทางปลา ทางปลา ทางปลาส้ม
ปลาหลายปลาส้มหลาย
จ้ะ
อืม
ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า